ทิพย์จะสอนมัดลายหัวใจอีกรอบหนึ่งนะคะอันดับแรกเพื่อนๆกาง ผ้าออกมาแบบนี้นะคะนะพังกางผ้าออกเสร็จแล้ว พับครึ่ง พับครึ่งผ้าค่ะ อ่า พับครึ่งผ้าให้มันเป็นแบบนี้ ให้ครึ่งผ้าอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ให้ครึ่งผ้าอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวลายนี้เราจะต้องวาดเป็นครึ่งหัวใจนะคะ วาดตรงฝั่งนี้นะคะอ่ะ เนี่ยเราจะ พับครึ่งผ้าได้ลักษณะครึ่งผ้าแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะวาดครึ่งหัวใจตรงนี้ อ่ะ อ่ะลายมันจะสวยไม่สวยอยู่ตอนจังหวะที่เรา วาดโค้งนะคะวาดโค้งให้เป็นลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวทิพย์วาดให้ดูวาดให้ใหม่นะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าอัดคลิปไปแล้วนะคะวาดเสร็จแล้วเอ้าไม่ได้กดอัดอ่ะ หัวใจเราจะออกมาเป็นหัวใจหรือเป็นวงกลมมันอยู่ตรงขั้นตอนนี้เลยนะคะขั้นตอนวาดนะคะเวลาวาดนะเวลาวาดให้โค้ง เนี่ยโค้งขึ้นมาสูงๆแบบเนี้ยนะคะถ้าเราโค้งโค้งเตี้ยๆแบบเนี้ยนะคะเนี่ยวาดแค่เนี้ย เนี่ยสมมติวาดแค่เนี้ย เวลาเราจับจีบขึ้นมุมค่ะเวลาเราจับจีบมันจะกินมุมนะจีบมันจะกินมุมไปแล้วทีนี้พอเวลาเราหยอดสีนะคะการมัดหลายๆอย่างมันกินมุมไปหมดทีนี้พอผลงานเราแกะผลงานออกมามันจะไม่เป็นลายหัวใจหรืออาจจะเป็นหัวใจที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะมันจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เหมือนอย่างหัวใจสีม่วงที่แม่เขามัดให้ดูค่ะผ้าผ้าสีม่วงอ่ะที่ที่แม่เขามาเรียนที่บ้านนะคะวาดโค้งขึ้นไปขึ้นขึ้นไปให้สูง แบบนี้เลยนะคะอ่าเห็นไหมโค้งขึ้นไปให้สูงแบบนี้เลยค่ะแล้วก็วาด ให้มันเป็นธรรมชาติเลยค่ะตีโค้งลงมาค่อยๆตีโค้งลงมาค่ะอืม เนี้ยอ่าเนี่ยให้มันได้ลักษณะนี้เลยนะคะอย่างเงี้ยได้หัวใจสองดวง อ่าเสร็จแล้วเราจะจับขึ้นมุมนะขึ้นมุมหัวใจตรงนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการตีโค้งนะคะที่เคยขึ้นมุมนี้มุมนี้แล้วตีโค้งมานี้ยากนะคะ ขึ้นมุมนี้ก่อนนะคะจับจีบแบบนี้เลยค่ะ จับจีบตรงเส้นดินสอจะเป็นขดเล็กขด บางได้หมดนะคะเราสามารถเคลื่อน แบบภาพมาแบบนี้ได้เลยนะคะอ่าจับจีบไปนะคะหมุนผ้าได้นะหมุนผ้าได้นะคะอ่า ค่อยๆขดอ่าไอ้นี่ผ้าไปนะคะหมุนผ้าได้เมื่อเราจับจีบ เสร็จแล้วลักษณะแนวเส้นดินสอเขาจะต้องเป็นออกมาแนวตรงนะคะ นั่นนั่นคือจะเป็นหัวใจแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะเนี่ยลักษณะนี้ แล้วเราก็ใช้หนังยางรัดเลยนะคะใช้หนังยางรัดเลย คลิปนี้ทิพย์จะไม่ได้สาธิตการหยอดสีให้ดูนะคะ เพราะว่าลงลายหัวใจไปแบบหลายคลิปมากแล้วนะคะ นี่นะคะ เส้นมันจะต้องอยู่ตรงกันนะคะ เดี๋ยวมัดไม่ถนัด มัดให้แน่นนะคะ มัดให้แน่นเลยนะเพราะว่าถ้ามัดไม่แน่นนะสีมันผ่าน แล้วก็พยายามดึงหนังยางให้มันแบบชิดๆกันนะคะถ้าอย่างเงี้ย ถ้าถ้าหนังยางมันเป็นแบบเนี้ยนะเวลาหยอดสีมันจะเป็นลายไง <laughs> มันจะเป็นลายไม่เนียนนะคะอ่าได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะอ่าของของแม่เขาที่มันเป็นลายเส้น เส้นถัดมาอีกเนี่ย เขาเกิดจากการรวบผ้าแล้วมัดมัดไปอีกนะคะมัด มัดไปอีกนะคะมันเราจะได้หัวใจซ้อนกันนะคะเราจะได้หัวใจซ้อนกันก็เรียงผ้าหน่อยนะคะให้จับ อ่า แล้วแม่เขาใช้สีเดียวนะคะเดี๋ยวทิปขึ้นภาพให้ดูอ่า มัดแน่นๆนะคะนี่ทิปสาธิตให้ดูทิปอาจจะไม่ได้รัดแน่นนะแต่ถ้าจะมัดคือมัดให้แน่นนะคะ เราจะได้หัวใจซ้อนกันหลายดวงนะคะในผ้าผืนเดียวกันเนี่ยอ่าเนี่ยอ่าเดี๋ยวทิปมัดอีก รัดให้แน่นเลยนะคะอ่า สมมุติจะเอาแค่นี้นะคะอ่าสมมุติจะเอาแค่นี้ ตรงนี้มัดแน่นใช่ป่ะไอ้ตรงที่เรามัดแน่นนะคะมันจะเป็นลายหัวใจซ้อนนะคะเดี๋ยวทิปแทรกภาพให้ดูนะคะเดี๋ยวแล้วตรงเนี้ยเราสามารถหยอดกี่สีก็ได้นะคะตรงช่องเนี้ยอันนี้จะเป็นตรงนี้จะเล่นสีชมพูก็ได้ ช่องนี้จะเล่นสีเหลืองก็ได้ช่องนี้เล่นสีเขียว สีฟ้าได้นะคะหรือจะเล่นสีเดียวทั้งตัวก็ได้ ลายมันจะโดดเด่นตรงตรงนี้ค่ะตรงที่เรารัดหนังยางไว้นะคะอ่ะเหมือนอย่างผ้าเช็ดหน้าของที่แม่เขาย้อมให้ดูนะคะแม่เขาลงสีเดียวแล้วมัดแบบนี้เลยนะคะมัดแบบนี้เลยค่ะแล้วก็หยอดสีเดียวนะคะก็จะได้ลาย มัดย้อมหัวใจแบบในคลิปวิดีโอค่ะเดี๋ยวทิปขึ้นภาพให้ดูนะคะ
ทิปให้ชื่อลายหัวใจว่าลายหัวใจซ้อนกันค่ะลายนี้